เฮ้ ไง สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอาละสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับ ผมจะมาสรุปในเรื่องของ Tier List หรือก็คือจัดอันดับความเก่งของ Pokémon ในความรู้สึกผมนั่นเอง หลังจากมีการปรับอัปเดต patch ล่าสุดบอกเลยว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ยังคงเดิม แต่หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปและไม่เหมือนเดิมครับสำหรับ patch นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
มาเริ่มกันกับในส่วนของ Held Item ก่อนละกันครับ Big Root เพิ่งอัปเดตเข้ามาใช่ไหม โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นไอเทมที่ดีนะ แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างจะหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ ตัวไหนที่มีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดตัวเองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทั้ง Defender ทั้งตัวสาย sup เจลอสคือตัวสายกายภาพปิกาจูคือตัวสายเวทนะครับ ก็เรียกว่าใช้ได้หมดเลยเนาะก็มีให้ใช้อยู่ ส่วนไอเทมใหม่อย่าง Tenacity Belt อ่ะ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ดีเลย ไม่ดีแบบไม่ดีเลยนะครับ อันนี้บอกกันตามตรงว่าแบบ อ่าไม่ต้องสนใจ มาดูในส่วนของ Defender ครับ Defender อันนี้ผมปรับนิดนึงก็คือปรับยาโดรันดึงขึ้นมายาโดรันก็โอเค ก็เก่งแบบเก่ง tier เทพอะไรเงี้ย Defender มี tier เทพหลายตัวมากๆ โดยส่วนตัวจะเป็นตัวที่สามารถพลิกชะตาของเกมได้เลย เปิดจังหวะดีก็แทบจะมีชัยไปกว่าครึ่ง หลาย ๆ ตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็วิธีเล่นนะครับ แล้วก็มีซุยคูนด้วยนะ ผมแนะนำให้เลือกเล่นตามความชอบดีกว่า เพราะทุกตัวมันก็มีจุดเล่นของมันเนาะสำหรับในส่วน Supporter patch นี้เรา buff มาเยอะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม Leaf Tornado buff มาก็อยู่ที่เดิมนะครับ วาตาชิรากะยังไงก็ต้อง Pollen Puff แล้วก็แฮปปี้นาร์มันอยู่ tier เทพอยู่แล้ว ผมมองว่ามันก็ยังเทพเหมือนเดิมลาติอาร์ตอ่าลาติอาร์ตเนี่ยผมมองว่าถึงจะ buff มาแล้วมันก็ยังไม่ขึ้น tier เทพ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ ความสามารถของมันเนี่ยไม่ได้สู้ support ตัวอื่นนะครับ ต่อให้มันเก่งขึ้นแล้วจากการได้เลเวลได้ท่าไวขึ้นก็ตาม ประเด็นอยู่ตรงนี้ Speedster ครับ Speedster ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่า Darkrai เก่งมาก patch นี้คือ patch ของ Darkrai Darkrai ท่า Dark Void คู่กับอะไรก็ได้ Nasty Plot หรือว่าจะเป็น Dark Pulse ก็ได้ แต่โดยส่วนตัวผมมาชอบ Dark Pulse มากๆเนาะ Darkrai Dark Void กับ Dark Pulse บอกเลยว่า patch นี้อัปเดตมา Dark Pulse โคตรน่ารำคาญครับ All Rounder นะครับ All Rounder ไม่มี tier มหาเทพแล้วนะครับ ก็ลูกเมกาลูคาริโอเนี่ย เอาจริงๆ ผมมองว่ามันก็ยังเก่งแหละ ถึงมันจะมีการปรับมามันก็จริงๆแบบคนก็เริ่มรับมือกันเป็นแล้วอะไรกันเป็นแล้ว แต่ก็ต้องระวังมันอยู่ดี มันยังเป็นตัว All Rounder ที่โคตรจะน่ากลัวเหมือนเดิม ส่วน เอ็มเพลก็โดน nerf นะครับ ถึงแม้จะโดน nerf แต่มันก็ยังอยู่ใน tier เทพอยู่ดี จริงๆ เอ็มเพลผมยังมองว่าเป็นตัวโกงกว่า all-rounder ตัวอื่นหน่อยๆด้วย เพราะว่านอกจากมันจะเล่นง่ายแล้ว การหวังผลรวมถึงความยืดหยุ่นรูปแบบการเล่นของมันเนี่ย ค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆ ผมว่า เอ็มเพล เนี่ยน่ากลัวมากๆ โดยเฉพาะสาย Hydro Cannon นะครับ และตบท้ายด้วย Attacker ครับ Attacker เนี่ย patch นี้ฟูจิกิบานะโดน nerf แต่ผมว่ามันก็ไม่เป็นปัญหา อ่ะโอเค ยอมรับว่าเล่นยากขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่มันจะอ่อนไปเลยอ่ะมันก็ผมว่ามันยังเป็นตัวที่เก่งอยู่เป็น tier เทพอยู่ แล้วประเด็นคือฟูจิกิบานะเนี่ยมันเก่งใน patch นี้อยู่แล้วด้วยเนาะต่อให้โดน nerf มาผมว่ามันก็ยังเล่นได้ออโรราไลจูโดน nerf มาก็จริงครับ แต่มันโดน nerf แบบ nerf แบบ nerf ทำไม เออ มัน nerf ทำไมก็เลยไม่มีผลน่ะอ๋อผมว่าอย่างนั้นนะมิไรดอนผมปรับจาก tier เก่งเป็น tier เทพนะครับ เพราะว่ามิไรดอน patch เนี่ยมันเก่งมากใน patch นี้นะ เล่น Charge Beam ก็ได้รักษาระยะดี poke ก็ดี เล่น Electro Drift ก็พวกตัว all-rounder ก็เอาไม่ลงน่ารำคาญจับมันไม่ได้มันกลายเป็น speedster ตัวหนึ่งเลยแถมอยู่ใน move มันโคตรจะเวอร์เพราะฉะนั้นแบบ เออ patch นี้ต้องให้มิไรดอนเหมือนกันมิวกับอินเท snapshot อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นเลย ตัว tier ยากเนี่ย ถ้าใครไม่มั่นใจนะ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ตัว tier ยากคือมันยากจริง ๆ นะครับ ทุกตัวที่อยู่ในตัว tier ยาก อยากให้ศึกษาวิธีการเล่นให้ดีก่อนแล้วค่อยเอาไปเล่นนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือ tier list ของผมนะครับ ใน patch นี้นะ ก็อาจจะดูก่อนอีกทีนึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมโดนน้อง โดน โอ้โห สองพัน damage ทำไรล่ะจ้าน้อง อ่า ทีมกูโดนอะไรแตกวะ ฮัตซัมสามฮัตซัมเก็บสามไอ้ทีมเรา อันนี้ nerf แล้วใช่ไหม nerf แล้วแหละ nerf แล้ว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 โยนเอ่อโยนโยนโยนวิปครีมมาแหละก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ถนัดแหละเอาจริงๆมันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอกครับ เย้แบ็กกี้มาแจกเวลหน่อยกำลังอยากได้เวล เอ้ย ทำเป็นทำอะไรจ้าทำอะไรจ้าน้องมันหนีมาได้ดอก อย่านะอย่านะ อ้าวอ้าวดักไลดักไล FallDy หนึ่งจิริโอศูนย์ใครก็ได้จดสกอร์หน่อยใครก็ได้จดสกอร์หน่อย FallDy หนึ่งศูนย์ FallDy หนึ่งศูนย์ นาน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  FallDy สองศูนย์ ว่าไงจ๊ะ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  ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ว่ายังไงว่ายังไงจ๊ะ ฮะว่ายังไง <laughs> บอดี้สามศูนย์ อย่านะ ความเก่งตัวละครของดาร์กไลท์เลเวลสี่เลเวลห้านี่ต่างกันคนละเรื่องนะ ถ้าไปขึ้นเวลห้ามาก่อนเราก็สู้แพ้สู้ไม่ได้หรอกเราก็แพ้หรอก โดนคู่ไปดิ ฮ่า Worst Nightmare ไม่โดน ฮ่าเรียบร้อย ไอ้อะกูเหลือเชื่อ